ว่าไงครับกรรมการครับ
แก้วที่จับแบบแตกครับ
เป็นลูกที่หนึ่งไม่รู้ภาคไหนครับ ไม่เป็นไร เอาภาค7ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับกลับบ้านก่อนเพื่อนครับ
พวกสัญญาณวิทยุกับสัญญาณ Wi-Fi มันจะตีกันมันทำให้คำสั่งการของ robot เกิดอาการ lag
ปฏิบัติเป็นยังไงบ้างครับภาค
เห็นวัตถุต้องเห็นต้องสงสัยครับ
7 ครับ
แต่ไม่สามารถคีบได้แล้วแบบว่าภารกิจ fail
ครับ โดยหุ่นยนต์ robot ที่ใช้นะครับ ก็ ส่วนมากจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีรุ่นอื่นบ้างอีก2คันนะครับ เอาไปเอาครับ ตอนนี้เริ่มแข่งขันแล้วครับ ก็มีเจ้าที่ 4 คน ครับมีผู้ควบคุม1คนขออนุญาตครับมาจากภาคไหนครับหัวหน้าครับ
ภาคสี่ครับผม
มาจากภาค
สู้ๆครับ
4
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นครับขอนแก่น นะครับ นี่เป็น robot นะครับไม่ใช่รถแมคโครโกเบลนะครับ ไปแล้วครับมีคดเล็กน้อยนะครับ จากภาค4นะครับภาค4นะครับมาน่ารักมากครับภาค4นะฮะมีอยู่ด้วยกันภูธร1 ถึง 9นะครับ โอ้โหครับไปแล้วครับ แต่ลู่จะไม่ตามหมายเลขนะครับ ลู่จะไม่ตามหมายเลขนะครับ นะภูธร1 ถึง 9แล้วก็ งอ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ภาค4นะครับอยู่ใกล้ผมนะครับนะอยู่ใกล้เลนช่างภาพนะครับ เลนช่างภาพเลนกลาง ไปแล้วครับ ยางรั่วหรือเปล่าครับเนี่ย ยางรั่วหรือเปล่าครับยางรั่วหรือเปล่าภาค4ครับภาค4เป็นการฝึกการใช้อุปกรณ์เพื่อไปทำงานจริงหรือปฏิบัติหน้าที่จริง นะครับผม โอ้ของภาค4น่ารักมากครับภาคอื่นๆก็น่ารักเหมือนกันครับ นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นภาคไหนนะครับแต่ที่แน่คือภูธร1 ถึง 9แล้วก็นครบาลนะครับผม ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> นะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับยังไปไม่ถึงครับยังไปไม่ถึง ไม่รู้ภาคไหนนะครับนะฮะ ครับที่เห็นคันเล็กๆของเพื่อนนะครับคีบได้เรียบร้อย นะครับ คีบได้เรียบร้อยก็ใส่เกียร์ถอยอย่างเดียวครับเกียร์ถอยอย่างเดียว เกียร์ถอยอย่างเดียวเลยครับเกียร์ถอยอย่างเดียวครับภาค9จิ๋วแต่แจ๋วครับ ถอยไปแล้วครับ ควันขึ้นนี่คืออะไรครับครู กรรมการครับควันขึ้นหมายความว่าไงครับกรรมการครับ
แก้วที่จับแบบแตกครับ
ฟาวใช่ไหมครับฟาวไปแล้ว
ครับล้มเหลวครับ
ล้มเหลวนะครับหรือว่าแหลวนั่นเองครับ คือแพ้ฟาวไปแล้วนะครับชุดที่ทำก้าวแตกเป็นลูกที่หนึ่งไม่รู้ภาคไหนครับ ไม่เป็นไร เอาภาค7ครับ
ภาค 7ครับภาค 7
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กลับบ้านก่อนเพื่อนครับ
เป้าหมายแตกครับภาค 7
กลับบ้านก่อนเพื่อนครับภาค7กลับบ้านก่อนเพื่อน ไปแล้วครับภาค7นครปฐมครับนะฮะ ควันสีเหลืองนะครับอธิบายอีกครั้งครับก็คือทำแก้วหล่นหรือว่าภารกิจล้มเหลวนั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ถือเสมือนว่า วัตถุที่เก็บกู้นั้นเกิดการระเบิดอะไรประมาณนั้นนะครับนะฮะ คันนี้ไม่รู้น้ำมันหมดหรือเปล่าครับครูน้ำมันหมดป่ะเนี่ย คันนี้ไม่ทราบว่าน้ำมันหมดหรือเปล่าครับแต่จริงๆไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับเป็น ระบบไฟฟ้าหมดนะครับ ไม่รู้ภาคไหนครับเนี่ยไม่รู้ภาคไหน
ข้าวไปนอนแล้ว
ครับอันนี้ของนอนะครับของนอ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ตอนนี้กำลังจะคีบเอาวัตถุระเบิดหรือว่า วัตถุต้องสงสัยที่เก็บกู้นะครับ ครับกติกาคือคีบ ครับ เหมือนกับดักนะครับถ้าหลุดจากแก้วคือจะทำการระเบิดทันทีนะครับ ขอแก้ไขนะครับนี่คือถือเสมือนว่าเป็นวัตถุระเบิดนะครับตอนนี้แก้วกำลังนอนอยู่ นะครับถ้าคีบในแนวตั้ง แล้วก็สามารถนำกลับไปจุดสตาร์ทนะครับก็จะถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ ครับก็ไม่รู้ว่าช่องไหนเป็น ช่องไหนครับแต่ช่องนี้คือ ภาค 4ขอนแก่นครับ กำลังเล็งอยู่ครับกำลังเล็งอยู่ กำลังเล็งอยู่ ถ้า ควันสีนะครับหรือว่าควันสีเหลืองนะครับเป็นระเบิดควันนะครับ ถ้าระเบิดควันหลุดออกจากแก้วก็คือจะทำงานทันทีนะครับโอ้โห คนคิดเกมนี้แน่นอนมากครับครู
วาง ครับเอาแก้วครอบกระเดื่องไว้
ครับ เอาแก้วครอบกระเดื่องไว้นะครับก็คือดึงสลักออกเรียบร้อย
ถ้าบีบไม่แน่นนะครับ มันจะรูดขึ้นไปแล้วกระเดื่องหลุดทันที
ครับหรือว่าถ้าบีบแน่นเกินไปก็แก้วแตกอีก
ก็แตกอีกไม่ได้อีกโอ้โหละเอียดมากครับละเอียดมาก
<laughs> โอ้โหสุดยอดมากครับเกมนี้
กรรมการ
เอาครับไม่รู้ภาคไหนครับมุ่งหน้ากลับไปแล้วครับ
<laughs>
แก้วเอียงเล็กน้อยฝั่งโน้นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ส่วนช่องที่9ครับช่องสุดท้ายกำลังจะคีบนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกช่องนะครับ เอาครับภาค 4ขอนแก่นครับ ขอนแก่นครับขอนแก่น
ยืดแขนเข้ารับได้ไหมครับ
วันนี้เรามาลุ้นภาค 4ขอนแก่นนะครับ ครับ ทางด้านลูกที่9นะครับลูกที่9สลิปกิฟไปแล้วครับ
เรียบร้อย
สลิปกิฟไปแล้วนะครับก็คือ
มันโอ้โหมันยากนะ
ทำแก้วแตกหรือว่าอาจจะหลุดนะครับ ทำให้
เรียกว่าทำงาน
ระเบิดควันทำงาน
ผลสำเร็จครับ
นะครับ
เปิดทำงาน
ซึ่ง คณะกรรมการท่านเก่งมากนะครับนะฮะท่านดึงสลักออกแล้วก็ เอาลูกควันนะครับลูกควันเสียบเข้าไปเพื่อให้บังคับกระเดื่องไว้
เรียกว่า สมมติเหมือนเก็บกู้ระเบิดจริงเหมือนจริงเหมือนจริงสถานการณ์เหมือนจริงครับ
ครับ ก็ทำสถานการณ์เหมือนจริงนะครับสลิปกิฟไปแล้วครับลูกที่1กับลูกที่9ครับสลิปกิฟไปแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
ครับผม คอยลุ้น
นี่
คันที่เหลือนะครับ ก็มีอยู่3คันนะครับลูกที่4กับลูกที่5นะครับ
อย่าอ้าเยอะเกินไปมันจะขอบไม้ อ้าพอดีแล้ว
ลูกที่5ก็นะครับก็แก้วมันนอนลงไปนะครับนะ ก็กำลังจะ ทำการคีบค่อยๆยกอยู่เรามาลุ้นกันนะครับ ส่วนลูกที่4นะครับยังเงื้องาราคาแพงอยู่นะครับนะยังจดๆจ้องๆอยู่นะครับ <laughs> จะสังเกตเห็นนะครับ อุปกรณ์การคีบของโรบอทนะครับของภาค 4เขาจะใช้ฟองน้ำแล้วก็ใช้ผ้าเทปพันไว้เพื่อ ไม่ให้แข็งจนเกินไปนะครับเพื่อให้บีบแก้วได้แล้วก็ไม่ให้แก้วแตกนะครับ ไม่ให้หลวมเกินไปไม่ให้แน่นจนเกินไปนะครับนะครับผม
ยกไปเลยยกไปเลย
เอาครับของนอครับ
แตกแล้วแตกแล้วพี่ระวังควันนะ
ครับ ก็แก้วไม่แตกนะครับแต่ว่า ทำ ลูกระเบิดควัน นะครับออกจากแก้วแล้วก็ทำการระเบิดถือว่าล้มเหลวเช่นกันนะครับ นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการฝึกก็จะบังคับโรบอทกลับที่ตั้งเดิมกลับจุดสตาร์ทนะครับ น่าเสียดายครับจิ๋วแต่เจ๋วนะครับ นะฮะล้มเหลวไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ว่า
เรามาลุ้นภาค 4นะครับลองยกดู แต่ยังไม่ระเบิดนะครับ แก้วที่บังคับกระเดื่องไว้แม่ก็เป็นงานยากแล้วล่ะครับตอนนี้แก้วได้ล้มลงไปแล้ว แม่ถือว่าเป็นงานยากเหมือนกันนะครับ
ครูสถานีเก็บแก้วคืนด้วยนะครับที่ไม่แตก
เรามาลุ้นดูภาค 6ครับว่า แม่มีลุ้นครับว่า จะเก็บกู้ได้หรือเปล่า นะครับ ก็ใช้โรบอทนะครับ คีบ แก้วระเบิดนะครับ
ใช่ดีก็จอดถังอ่ะ
ครับตอนนี้ระยะคีบได้แล้วนะครับแต่ยังไม่คีบนะครับ
ใช่ ถูกต้อง เอาจะมืดแล้ว
บอกว่าให้เขายกมา
ครับ
ยกที่ control มาใกล้ๆจะได้เอาหุ่นกลับ
สำหรับภาค 6นะครับก็
เขากำลังเล่นกันอยู่
กำลังจะยกได้นะครับแต่ว่าเวลาหมดแล้วนะครับแต่ยกได้ครับ
มันต้องหยุดไปพักหนึ่งเพื่อให้แบตมันกระตุ้นไฟแล้วมันถึงขยับได้แล้วพอแบตมันโลปุ๊บ
ปรากฏว่ายกได้นะครับกำลังจะเลี้ยวกลับนะครับ
มันก็
แต่ว่าเวลาหมดแล้วนะครับ
สัญญาณออก
จะมืดแล้ว
ก็ตายแล้ว เสร็จแล้วก็แบตมันเสียบไปแล้ว แล้วก็รอพักหนึ่งเราปิดเปิดขึ้นมาใหม่มันก็ทำงาน
เอาละครับเวลาหมดแต่คีบได้ครับก็กลับไปยังจุดสตาร์ทนะครับ
พวกสัญญาณวิทยุกับสัญญาณ Wi-Fi มันจะตีกันมันทำให้คำสั่งการของ robot เกิดอาการ lag
ครับ
พอเกิดอาการ lag ปุ๊บเราสั่งให้หยุดเงี้ยมันจะ delay ไปอีก3 วิ 4 วิมันทำให้มันกระตุก
เนี่ยมันจะ เนี่ยเราหยุดแล้วมันยังไม่หยุดเลย
ผลการปฏิบัติเป็นยังไงบ้างครับภาค 7ครับ
เห็นวัตถุต้องเห็นต้องสงสัยครับแต่ไม่สามารถคีบได้แล้วแบบว่าภารกิจเฟล
ไม่สามารถคีบได้ แล้วแค่ล้มเหลว
ครับ
ครับ
เหลืองก่อนเพื่อนเลยครับ
เนื่องจากโดนสัญญาณอะไร
หุ่นยนต์มันเกิดการ delay
ก็มีปัญหาในการปฏิบัติครับก็ถือรับเป็นข้อปฏิบัติในครั้งต่อไป
ครับ ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เท่าที่สังเกตดูก็เห็นบังคับได้ดี
ครับ
ครับเพียงแต่ว่า แก้วแตกเท่านั้น
แก้วที่มันร้าวไม่นานมันก็แตก
ก็ เราตามภารกิจของหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์เกิดมาเพื่อไปคีบวัตถุต้องสงสัยถ้ามันเฟลจริงแล้วระเบิดก็ไม่มีใครตายเพราะเป็นการเก็บกู้ระยะไกลโดยใช้หุ่นยนต์
save เราก็ save บุคลากร save บุคลากร เป็นการรีโมท
แล้วเราก็จะมีภาพหลักฐานผ่านกล้องมาอยู่แล้ว
เป็นไปตามความมุ่งหมายใช่ไหมครับ
เป็นไปตามความมุ่งหมายของตล.ที่ซื้อหุ่นยนต์ตัวนี้มา15 ล้าน
ครับ
แต่ให้เงินเดือนดาบตำรวจเหมือนเดิม
15 ล้าน
ตัดด้วยนะอันนั้นตัดเสียงออกด้วยนะ
อันนั้นเขาอู่ไปแล้วใช่ไหมครับอู่ไปแล้วครับ
อันนี้รอครั้งยังไม่ขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบนแล้วเก็บบนรถ
อ๋อจะเก็บบนรถนะครับ
ก้อยมีก้อยบูดด้วย